One News ตรงไปตรงมา
อีกคดีหนึ่งที่หลายคนติดตามกันนะครับก็คือการฆาตกรรมนักธุรกิจชาวออสเตรเลียในประเทศไทยซึ่งในที่สุดตำรวจก็สามารถจับกุมนายอันโตนิโอบักนาโตชาวออสเตรเลียที่ร่วมกับ ที่ร่วมกับพวกอุ้มฆ่านักธุรกิจชาติเดียวกันแล้วฝังศพอำพรางที่เขาชีจันทร์ทางตำรวจนั้นตรวจพบว่าเข้ามาอยู่ในประเทศไทยตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก โดยสารภาพว่าสาเหตุนั้นเกิดจากความขัดแย้งส่วนตัวนะครับติดตามจากรายงานครับ
นายอันโตนิโอ บักนาโต ชาวออสซี่วัย ยี่สิบหก ปี ตามแขนขาปรากฏรอยสักทั่วทั้งตัว ไม่มีท่าทีสะทกสะท้าน ขณะถูกนำตัวมาแถลงผลจับกุม ในข้อหาร่วมกับพวกอีก สี่ คน อุ้มฆ่านายเวนชไนเดอร์ นักธุรกิจชาวออสเตรเลีย วัย สามสิบเจ็ด ปี อาวุธปืน เอ็ม สิบหก พร้อมเครื่องกระสุน สอง กระบอก ปืนพกสั้น เก้า มม และจุดสามแปด และอื่นๆอีกหลายรายการ เป็นของกลางที่ตำรวจตรวจยึดมาได้จากการตรวจสอบพบว่านายอันโตนิโอเข้ามาอยู่ในประเทศไทยตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก โดยอ้างว่าชื่นชอบมวยไทยเป็นพิเศษ ส่วนสาเหตุที่อุ้มฆ่านักธุรกิจชาติเดียวกัน เกิดจากความขัดแย้งส่วนตัว เช้ามืดวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนที่ผ่านมา นายอันโตนิโอได้ร่วมกับนายโจเซฟ ฟุนโตเจราด วัย ยี่สิบเอ็ด ปีสัญชาติอเมริกัน นายสเตสสันไอแซคโจน นายไมเคิลพอลคอปแลนด์ และนายเจ ทำร้ายร่างกายนายเวนชไนเดอร์ในบ้านพักหมู่บ้านจอมเทียนปาร์ควิลล่า ซอยเทพประสิทธิ์ สิบเจ็ด หมู่ สิบสอง ตำบลหนองปรือ อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี แล้วอุ้มขึ้นรถกระบะโตโยต้าวีโก้สี่ประตูสีขาว ทะเบียนขอไข่ลอลิง แปดเจ็ดห้าห้า ชลบุรีหลบหนีไป บนพื้นจุดเกิดเหตุเต็มไปด้วยวัตถุพยาน ทั้งปลอกกระสุนปืน เก้า มม ชิ้นส่วนซองกระสุนปืน กระบองพับ นาฬิกา และคราบเลือด ตำรวจสอบปากคำเพื่อนๆของนายเวนทราบว่าก่อนหายตัวไปเขาอยู่กับนายอันโตนิโอเป็นคนสุดท้าย วันที่สองธันวาคมล่วงเข้าสู่วันที่สามของการหายตัวไป ชุดสืบสวนพบสัญญาณรถที่คนร้ายใช้ก่อเหตุ จอดอยู่ริมถนนสายวิหารเซียนเขาชีจันทร์ หมู่หก ตำบลนาจอมเทียน อำเภอนาจอมเทียน จังหวัดชลบุรี นานถึงหกชั่วโมงอย่างมีพิรุธ เมื่อเข้าไปตรวจสอบก็พบรอยรถ รอยจอด และหลุมที่เพิ่งขุดใหม่ๆ เมื่อขุดลึกลงไปก็พบศพนายเวนชไนเดอร์ ในสภาพคอหักและคิ้วซ้ายแตก เวลาไล่เลี่ยกันเจ้าหน้าที่ก็พบรถกระบะโตโยต้าวีโก้สี่ประตูสีขาว จอดอยู่ริมถนนพัทยาสายสาม ผู้เช่าเป็นหญิงสาววัย ยี่สิบห้า ปีคนหนึ่ง ที่ให้การว่าแฟนหนุ่มชาวออสเตรเลียขอให้เช่าให้กับนายอันโตนิโอ วันเดียวกันนั้นเองตำรวจตรวจคนเข้าเมืองสระแก้วก็จับกลุ่มนายโจเซฟหนุ่มอเมริกันขณะพยายามข้ามชายแดนไปประเทศกัมพูชาควบคุมตัวมาสอบปากคำจนกระทั่งได้ข้อมูลทั้งหมดนำมาสู่การออกหมายจับกลุ่มผู้เกี่ยวข้องอีกสี่คน นายอันโตนิโอคือหนึ่งในนั้นในฐานะหัวหน้าแก๊งเซนต์ไมเคิลซึ่งแยกตัวออกมาจากแก๊งเฮลเอ็งเจิลเครือข่ายมอเตอร์ไซค์ที่กว้างขวางในต่างประเทศส่วนผู้ต้องหาที่เหลืออีกสามคนขณะนี้เจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างการติดตามจับกุมตัว
One News ตรงไปตรงมา